จังว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่พากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพื่อนั้นผู้บ่กิน ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพในใจสปอร์ตนำมื้อนี้ เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงจะได้สั่งน้ำกับทำบุญไปหาทรงพลาไปให้ด้วยจิตใจอัตตาแก่ให้กับสี่ท่านสี่ดวงวิญญาณในมื้อนี้ ทางหมอลำก็ขอ อนุญาตนะคะทางเจ้าที่เจ้าทางก็แล้วกันเจ้าบ้านเจ้าเมืองค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระแม่ธรณีเจ้าขาแม่ย่านางเวทีข้าพเจ้าขออนุญาตนะคะใช้พื้นที่ในการเรียกดวงวิญญาณในวันนี้ด้วยเถิด
ลงมา ลงมา
ข้าแด่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ขอจงช่วยเปิดทางขอให้ทั้งสี่ดวงวิญญาณจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ด้วยเถิดนะคะ คุณพ่อนาโคชลินคะ คุณแม่เข็มอินซี่จ้า คุณนพดลโคชลินคุณองค์อาจหวังผลคะ ท่านได้ยินเสียงข้า น้องเย่งนางเดิน ใส่ ให้เฝ้ามาเวเวมารับเอาหอเขาสาเด้อเจ้ากะจังไป ส่วนผลบุญกะสิได้ให้เกิดโยสุขี ฝากแม่นางธรณีมารับเอาสวรรค์นี้ ได้เป็นเพ นี่ไปหน้า กะขึ้นมา อย่าเฝ้า ลวง ส่วนผลท่านทั้งปวงเพื่อนในท่านทอดให้มาไกลเรายากาย คุณพ่อนาคุณชลินจ้าคุณแม่เข็มอินทรีคุณนพดลคุชลินคุณองค์อาจบางพลจ้า แม่นจะโยเขตไทย ใน ถิ่นดินใด อยู่ ป่าดงเพิงไผ่ห่มโพหมู่มน อยู่น้ำพ้นอย่างนาน้อย อยู่น้ำน้อยก็หมอบสอง